ความรู้สึกแบบนั้น คืนที่สอง ประมาณตี 2 กว่า ผมได้ยินเสียง เช้าวันถัดมา ผมพยายามหาข้ออ้างให้ตัวเอง อาจเป็นเสียงบ้านไม้ อาจเป็นท่อ อาจเป็นผมคิดไปเอง ผมเชื่อแบบนั้น จนกระทั่ง ผมกลับมาจากทำงานในเย็นวันนั้น แก้วน้ำที่ผมล้างแล้ววางคว่ำไว้ ถูกตั้งขึ้น และมีน้ำอยู่ข้างใน ไม่เต็ม ไม่ว่าง ประมาณครึ่งแก้ว ผมยืนมองอยู่นานก่อนจะพูดกับตัวเองว่า หรือกูจำผิด แต่ในใจผมรู้ดีว่าผมไม่ได้ตั้งมันไว้แบบนั้น คืนนั้นผมนอนไม่หลับ ผมนอนมองเพดาน ฟังเสียงบ้าน ฟังเสียงลม ฟังเสียงตัวเองหายใจ จนประมาณตี 1 ผมตัดสินใจพูดออกไป ผมพูดเบาๆ ไม่ดัง ไม่ท้าทาย